อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็ ซื้อ ตู้เชื่อมinverter อ่าจาก Lazada ในราคา แปดร้อยกว่าบาทนะ ต้องการจะซื้อเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดนะซื้อทิ้งติดประจำบ้านไว้เป็น เครื่องมือประจำบ้านของแถมที่มีในกล่องก็คือจะมีหน้ากาก มีถุงมือ ครับผมประมาณนี้ครับผมแต่ รุ่นนี้ ไม่มีคู่มือมาให้นะเลยไม่ ไม่รู้การใช้งาน ของปุ่มต่างๆมันใช้งานอะไรได้มั่งแต่จากที่สอบถามก็คือ เอ่อ มันเป็นรุ่นสามปุ่มสองจอนะ เอ่อก็เขาก็บอกมาว่า เอ่อสองจอทางสองจอทางทางด้าน ซ้ายมือ อ่าซ้ายสุดก็คือจะเป็น ปรับไฟ ปรับ ส่วนปุ่มสองก็ปรับการอาร์ค ประมาณนั้นนะครับผม ก็ส่วนใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยว ค่อยมาลองดูกันอีกทีนึง แต่ งานเชื่อมเนี่ยขอบอกได้เลยว่า อืมไม่ชอบเอาเลยจริงๆงานเหล็กที่ผมทำเชื่อมเนี่ยคือก็ส่วนมากก็จะออกแบบไว้แล้วก็ ถึงเวลาเชื่อมก็จะให้เพื่อนมาเชื่อมให้ เพราะว่าตาผมมันไวกับแสงมากโดนอะไรนิดอะไรหน่อยมันจะ อักเสบได้ง่าย ผมเดี๋ยว คอยดู ครับผมว่า เชื่อมจะออกมายังไง ครับผมก็ลวดเชื่อมตัวนี้นะไปซื้อมาจาก Hardware House ก็จะเป็นไซส์ขนาด สองจุดหก มิลนะเป็นลวดเชื่อม เชื่อมได้ทั้งกัลวาไนซ์และเหล็กธรรมดาเนี่ยนะ ประมาณนั้นครับผม สำหรับตู้เชื่อมอ่ารุ่นนี้นะก็สำหรับผมแล้วคือสำหรับมือใหม่ผมก็คือก็ถือว่าโอเคนะก็ใช้งานได้สำหรับงาน D I Y ในบ้านในสวนของเรา ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เอออยากจะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า งานเชื่อมผมนี่ อ่าไม่ผ่านจริงๆงานเชื่อมเป็นงานที่ไม่ผ่านจริงๆคือไม่ผ่านคือฝีมือ ฝีมือไม่ถึงจริงๆครับผมอ่ามันเป็นเหมือนกับ เหมือนกับเป็นงานยากของตัวเองเลยอ่ะ ไม่ถนัดจริงๆงานเชื่อม แต่ก็อยากจะ อ่าลองหัดเชื่อมดูนะ แต่ที่บอกที่บอกไม่อยากเชื่อมเลยคือก็ สายตา ตามัน อักเสบง่ายอ่ะถ้าโดนแสงจ้าๆเลยไม่ค่อยอยากจะเชื่อมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็คือไล่หาปรับ ปรับไฟที่มัน เหมาะพอดีกับเหล็กนะ เอ่อถ้าปรับ แรงไป เอ่อมันก็จะ ทะลุได้ ปรับอ่อนไปก็ ติดลวดติด ไม่ ไม่อาร์กอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆปรับ ปรับตามเครื่องมือไปครับผมเพราะว่าก็ ยังใหม่ ยังใหม่กับงานเชื่อมไม่ใช่ ทักษะของมืออาชีพที่จะ เชื่อมได้ง่ายนะเห็น อาจารย์หลายๆท่านใน YouTube นี่คือ งานเชื่อมนี่ เขาเซียนจริงๆครับผมก็ ก็ประมาณนี้ครับผมเครื่องเชื่อมที่ซื้อมาจาก Lazada แปดร้อยกว่าบาท สำหรับงาน เอามาใช้งาน D I Y ในบ้านในสวนของเรา ก็เริ่มต้นจากเครื่องมือถูกๆไว้ก่อน ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ ใครสนใจรุ่นตัวนี้ก็ลองหาใน Lazada ได้นะ ขอบคุณครับ